ตัวพี่หน่อย
สวัสดีครับผมเพชรทองแดงรถดีครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
2-3 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ทีเคดีครับ
ทีเคดีอยู่ที่
ปาจีนครับ
อ๋อไปอยู่ที่นู่นแล้วเหรอ
ไม่ไปซ้อมเฉย
ออกไปซ้อมเฉยๆไปเอาครูปั้มที่โน่น
ๆครับ
แล้วมีใครเป็นครูปั้มซ้อมที่นั่น
พี่ๆน้องๆในค่ายครับ
ตอนนี้เราอายุ
14 ปีครับ
สูงเท่าไหร่ละ
153ครับ
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
44 45
มวยสไตล์อะไรครับ
ไม่เขา
วันนี้เลยต้องมาเจอก้าวหน้าเนาะ
ครับ
ไม่เคยต่อยเขามั้ง
ไม่เคย
ครั้งแรกเลยแล้วรู้ไหมเขามวยสไตล์อะไร
ไม่มีเข่าเหมือนกัน
วันนี้มาเจอเขานะวางเกมวางแผนให้ดี
ไปเรื่อยๆ
ตามสไตล์เนาะล่าสุดต่อยไปที่
ไปที่นี่ครับ
วันนั้นต่อยกับใคร
เหลี่ยมเพชรครับ
เปมั้ง
ชนะคะแนนครับ
วันนั้นเวทเท่าไหร่
40แบบ
40 กิโลวันนี้ต่อยเวทเท่าไหร่
41ครับ
41เมื่อเช้ามาลดเท่าไหร่
.3ครับ
นี่ผัดเรียบร้อยแล้วร่างกายไฟนี้
100
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะใครเหมือนเดิมนะ
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
4ครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
35 ไปครับ
คนจังหวัด
สุรินทร์ครับ
เด็กสุรินทร์ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ฝากพี่น้องชาวสุรินทร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
วันนี้เต็มที่พร้อมเอาชนะนะวันนี้เปิดหัวคู่แรกเลยขอให้โชคดีกันครับ
ครับ
3 สัปดาห์แล้วครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ส่วนเปียครับ
อยู่ที่
อุบลครับ
เดิมเราเนาะมีใครช่วยเป็นผู้เป้าซ้อมเรา
พี่ๆน้องๆในค่ายครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
5ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
169ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
48 49ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ได้หมดครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับเพชรสุวรรณเนาะไม่เคยต่อยกัน
ไม่ครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเกมมาต่อยเขายังได้ดูยัง
ศึกษา
เขามวยสไตล์
มวยเขา
วันนี้ไปเจอเพชรสุวรรณวางเกมวางแผนให้ดี
รอดูบนเวทีครับ
ล่าสุดต่อยไว้ที่
ที่อุบลครับ
อันนั้นช่างต่อยแล้วปล่อยต่อย
ปล่อยต่อยครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะมา
ชนะมาอันนี้ก็กลับมาหลักสิทธิ์ที่เดิม
ใช่ครับ
วันนี้ต่อยเวท103เนาะ
ครับ
แล้วต่อยเขาปอนด์หนึ่งด้วย เมื่อเช้ามาลดเท่าไหร่
ลด 0.5ครับ
จุดห้าเมื่อกี้ลองไปชั่งแล้วเหลือเท่าไหร่
เหลือ อยู่
จุดสามจุดสามจุดสี่เนาะเดี๋ยวอีกนิดเดียว
.3 ครับ
ร่างกายตัวนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะใครเหมือนเดิมคุมมากี่กิโลครับ
4 โลได้ครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
50ได้ครับ
คนจังหวัด
อุบลครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อยอ่ะ
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วย
วันนี้เต็มที่นะเนี่ย
เต็มที่
สวัสดีครับเพชรสุวรรณศิษย์ออสพิบูลครับ
ไฟท์เราซ้อมมากี่วัน
ประมาณ1 เดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ศิษย์ออสพิบูลครับ
ก็อยู่ที่อุบลที่เดิมมีใครช่วยเป็นคู่บอลซ้อม
ก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆในค่ายครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
18ครับ
สูงเท่าไหร่แล้วเนี่ยเรา
ประมาณ170ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมวยสไตล์อะไรครับ
ประมาณ50 50ครับ มวยเข่าครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอแบงค์แสนเนาะเคยต่อยเขาไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเกมกันต่อยเขายัง
ครับ ศึกษาแล้วครับ
เขามวยสไตล์
ก็มวยเข่าเหมือนกันนะครับ
วันนี้เจอแบงค์แสนวางเกมวางแผนไงดี
ครับ ก็ตามสไตล์ครับ
ล่าสุดต่อยไว้ที่
แต่ที่ รังสิตนะครับ
วันนั้นต่อยกับ
วันเฮงครับ
ไปกันบ้าง
แพ้ครับ
พาไปคะแนน
แพ้น็อกครับ
แพ้น็อกเลยวันนั้นเวทกี่กิโล
104ครับ
104วันนี้ต่อย100เลย104เหมือนเดิมแต่เขาต่อยเราปอนด์หนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โหได้เปรียบนะเมื่อเช้ามาไปน้ำหนักนี้ 104.7นี่ผ่านเรียบร้อยละ
ได้เปรียบ ก็ลด.7ครับ เรียบร้อย
ร่างกายตอนนี้
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมมาแจ้งเกิด
ครับ
เอาชัยชนะด้วยนะ
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
ประมาณ3 กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ประมาณ50 ครั้งครับ
คนจังหวัด
101ครับ
เด็กร้อยเอ็ดอ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับเต็มที่แน่นอน
วันนี้ อ่ะขอโชคดีก่อนครับครับชื่อ
สวัสดีครับเพชรมงคลส.ทศพลยิมครับ
ไฟเนลซ้อมมากี่วัน
3 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ส.ทศพลยิมครับ
อยู่ที่จังหวัด
นครราชสีมาครับ
มีใครเป็นคู่เป้าสอนแล้วมั้ง
เพื่อนในค่ายครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
14 ปีครับ
สูงเท่าไหร่
158 159ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
51
มวยสไตล์อะไรครับ
เข่าครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอเพชรขุนศึกนะยังไม่เคยต่อยเขา
ครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายังได้ดูยัง
ได้แล้วครับ
เขามวยสไตล์อะไร
ก็เข่าครับ
วันนี้มาเจอเขานะวางเกมวางแผนไงดี
ก็เรื่อยๆครับ
ตามสไตล์เนาะล่าสุดต่อยไหนมา
ต่อยที่ชุมพวงครับ
ชุมพวงหรือชุมพร
ชุมพวงครับ
ชุมพวงวันนั้นเป็นไง
ชนะคะแนนครับ
อันนั้นช่างต่อยหรือปล่อยต่อย
ปล่อยครับ
ปล่อยต่อยเนาะวันนี้เลยมารังสิตที่นี่เคยมาต่อยที่นี่ยัง
เคยแล้วครับ
เคยแล้ววันนี้ต่อยเวทกี่กิโล
46.8ครับ
ถ้าเข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
พอดีครับ
มาสบายร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะเนาะคุมมากี่กิโลครับ
คุมมา4 กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด ประมาณ
40 กว่าครั้งครับ
คนจังหวัด
นครราชสีมาครับ
เด็กโคราชอ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเชียร์ผมด้วยนะครับ
วันนี้เต็มที่นะอ่ะขอให้โชคดีไปครับตัวเลย
ผมชื่อเพชรขุนศึกศิษย์ออสพิบูลครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมา2 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
หนึ่งชัยวัฒน์ครับ
ก็อยู่ที่อุบล
ครับ
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมแล้วมั้ง
เยอะครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆในค่ายครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
อายุ15 ปีครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
สูง160ครับ
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
51 โลครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวย <coughs> บู๊ครับ
อ่ะวันนี้จะต้องมาเจอกับเพชรมงคลเนาะ
ครับ
เคยต่อยกับเขาไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ครับ ศึกษาครับ
เขามวยสไตล์อะไร
มวยฝีมือครับ
วันนี้มาเจอเพชรมงคล
ครับ
วางเกมวางแผนไงดี
เดินอัดเลยครับ
ตามสไตล์เราเลย
ครับ
ล่าสุดต่อยไหนมา
ต่อยที่แถวภูทรครับ
อันนั้นช่างต่อยแล้วปล่อยต่อย
ปล่อยต่อยครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะครับ
วันนี้เลยมาที่รังสิตเคยมาต่อยที่นี่ยัง
ครับ เคยแล้วครับ
ไม่ตื่นเต้นแล้วเนาะวันนี้ต่อยเวทกี่กิโล
ต่อย103 ปอนด์ครับ
103เมื่อกี้ชั่งหนักแล้วผ่านเรียบร้อย
ชั่งแล้วครับ ผ่านครับ
ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
เต็ม100%ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะนะ
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
คุมมาตั้งแต่51 กิโลครับ
มา 1 โล 2 โลเงี้ย
ผม3 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ต่อยมวยไทยมา30 ครั้งครับ
คนจังหวัด
กาฬสินธุ์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ฝากเชียร์ผมด้วยครับผมเต็มที่แน่นอนครับ
อ่ะขอให้โชคดีก่อนครับ
นี่ครับ
นี่นะ
สวัสดีครับบั้งไฟพิฆาตซันสนุกเกอร์ครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
3 สัปดาห์ได้
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ตามมือสนุกเกอร์ครับ
อยู่ที่
ยโสธรครับ
ก็อยู่ที่เดิมมีใครเป็นผู้ป้องซ้อมตอนนี้
มีเยอะเลยครับทางสว่างเด่นครับผม
กับพวกในค่ายเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่เรา
18ครับ
สูงเท่าไหร่
ประมาณ164
น้ำหนักปล่อยๆมวยสไตล์อะไรครับ
48ครับ ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับมรกตดำไม่เคยต่อยกันเนาะ
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลย
ครับ
รู้ไหมเขามวยสไตล์อะไร
ก็ หนักเลยครับ
วันนี้มาเจอมรกตวางเกมวางแผนให้ดี
ก็ฝีมือไปเรื่อย
ตามสไตล์นะล่าสุดต่อยไปที่
ครับ ต่อยราชดำเนินครับ
วันนั้นต่อยกับ
เพชรอนันต์ครับ
เปย์มั้ง
ชนะคะแนนครับ
วันนั้นเวทเท่าไหร่
44 ครึ่ง
44วันนี้44ครึ่งเหรอวันนี้ต่อยเวทเท่าไหร่
45
45ชั่งน้ำหนักผ่านเรียบร้อยร่างกายไฟนี้
100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
แข็งแรง
ไฟนี้ก็พร้อมเอาชนะใครเหมือนเดิมนะ
พร้อมครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
ผมมา3 กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ประมาณ40 ครั้งครับ
คนจังหวัด
ยโสธรครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเลย
ฝากทางบ้านเชียร์ด้วยครับ
วันนี้เต็มที่อ่ะขอให้โชคดีกันครับครับ
เป็นที่แน่นอน
สวัสดีครับผมเขาตะเวทอยทองยีครับ
ไฟเนี่ยซ้อมมากี่วัน
ซ้อมเกือบเดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ทอยเทายิมครับ
อยู่ที่กรุงเทพมีใครเป็นผู้ปกครองสอนแล้วมั้ง
ครับ พี่ๆน้องๆครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
29ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
สูง165
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
49 50
มวยสไตล์อะไรครับ
ครับฝีมือ
วันนี้จะต้องมาเจอกับปีน้อยเนาะ
ครับ
ไม่เคยต่อยกับเขา
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลย
ครับ
ศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ศึกษาแล้วครับ
เขามวยสไตล์
เห็นดูอยู่น่าจะเป็นมวยเข่า
วันนี้มาเจอเขานะวางเกมวางแผนให้ดี
ก็วางอยู่ครับแต่รอดูเวทีจะแก้ได้
ล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ล่าสุด จำไม่ได้
นี่ป่ะหรือว่า
ล่าสุดก็ต่อยที่นี่ครับ
วันนั้นต่อยกับใคร
ต่อยกับโรเบิร์ตครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้ครับ
แพ้คะแนน
แพ้คะแนน
วันนั้นเวทกี่กิโล
101ครับ
101วันนี้ต่อ103เนาะ
ครับ
เมื่อกี้ชั่งน้ำหนักแล้ว
ยัง
ชั่งยังคิดว่ามาเกินหรือมาขาดแล้วไปชั่ง
มาเกินนิดๆครับ
ก็ยืดเส้นยืดสายเนาะร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้
ครับ 100% นะครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมมาแจ้งเกิด
พร้อมแจ้งเกิด
เอาชัยชนะนะ
ครับ
คุมมากี่กิโล
ผมมาครับ3 กิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
20 กว่าครั้งนะครับ
คนจังหวัด
ยะลาครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
สวัสดีครับฝากติดตามคืนนี้ครับดู ฝากเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆครับ
วันนี้ขอโชคดีขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับผมกันวีน้อยศิษย์อที่มูล
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
3 อาทิตย์
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
นิวชัยวัฒน์ครับ
อยู่ที่อุบลที่เดิมมีใครช่วยเป็นผู้ฝึกซ้อม
พวกพี่ๆน้องๆในค่ายครับ
ตอนนี้เราอายุ
5
สูงเท่าไหร่ละ
165
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
50 51ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
เข่าใน
วันนี้เลยต้องมาเจอแบงค์แสนนะ
เขาตะเบียบ
เอาเขาตัวเวเหรอเบเขาตัวเวแล้วเคยต่อยเขาไหม
ไม่ครับ
เราเคยต่อยเขาไหม
ไม่ครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเกมต่อยเขายัง เขามวยสไตล์อะไรเขาตัวเว
มวย รู้จัก
วันนี้มาเจอเขาวางเกมวางแผนไงดี
ต่อยตามสไตล์ไปครับ
ล่าสุดต่อยไหนมา
ต่อยที่อุบลครับ
อันนั้นช่างต่อยแล้วปล่อยต่อย
ไปครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้คะแนน
แพ้คะแนนมาวันนั้นเวทอีกแล้ววันนี้เลยมานี่นะวันนี้ช่างต่อยที่เวท103เมื่อกี้ชั่งหนักแล้วผ่านเรียบร้อยร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์
100%
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมมาแจ้งเกิดนะเอาชัยชนะนะคุมมากี่กิโล
3-4 โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
50
คนจังหวัด
กาฬสินธุ์
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อยอ่ะ
ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสู้ที่แน่นอน
วันนี้เต็มที่นะอ่ะโชคดีครับ
สวัสดีครับผมเพชรลุงไฟซอแสงดาราครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาประมาณ1 เดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ตอนปีมวยไทยครับ
อยู่ที่จังหวัด
อุบลครับ
มีใครเป็นคู่ป้องซ้อมแล้วมั้ง
เพื่อนๆพี่ๆน้องๆในค่ายครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
14ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
155ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
47ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
วันนี้มาเจอโจเซฟเนาะ
ครับ
ไม่เคยต่อยกันมั้ง
ครับ
ครั้งแรกเลย
ครับ
รู้ไหมเขามวยสไตล์อะไร
มวยเข่าครับ
วันนี้เจอโจเซฟวางเกมวางแผนไงดี
แก้ไขอาวุธเขาครับ
ล่าสุดต่อยไหนมา
ต่อยไว้ที่อุบลครับ
ที่อุบลอันนั้นช่างต่อยแล้วปล่อยต่อย
ปล่อยต่อยครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะครับ
ชนะมาอันนี้มาที่นี่เนาะวันนี้ช่างต่อยเวทเท่าไหร่
43ครับ
เมื่อกี้ชั่งหนักแล้วผ่านเรียบร้อยร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับค่ายเหมือนเดิมเนาะคุมมากี่กิโลครับ
คุมมา3 โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
15 ไฟครับ
คนจังหวัด
อุบลครับ
เด็กอุบลฝากเชิญช่วยแฟนคลับเราหน่อย
เป็นกำลังใจให้ผมเลยนะครับ
วันนี้เต็มที่นะอ่ะขอโชคดีไปครับครับ
สวัสดีครับผมเป็นดาวราวันมวยไทยครับ
ไฟนี้เราซ้อมมากี่วัน
1 เดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ค่ายมวยราวันมวยไทยครับ
มีใครเป็นผู้บังคับแล้วมั้ง
พี่ๆน้องๆในค่ายครับ
ตอนนี้เราอายุ
14 ปีครับ
สูงเท่าไหร่
151ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
46ครึ่งครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอเด่นณัฐพงศ์
ผม
ไม่เคยต่อยเขาครั้งแรกเลยศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ไม่เคย ผม ศึกษาแล้ว
เขามวยสไตล์
มวยเขา
วันนี้มาเจอเขานะ
ผม
วางเกมวางแผนให้ดี
ดูบนเวทีครับ
ล่าสุดต่อยที่ไหนมา
พังงา
อันนั้นช่างต่อยแล้วปล่อยต่อย
ตั้งต่อยครับ
เวทเท่าไหร่
40.9
วันนี้ต่อยเวทที่
43
เมื่อกี้ชั่งหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ผม เกินนิดหน่อยครับ
เกินอยู่เดี๋ยวไปวิ่งเนาะแล้ววันนั้นชนะหรือแพ้
ผม ชนะ
วันนี้ก็กลับมาชนะกับค่ายเหมือนเดิมคุมมากี่กิโล
ผม 3 กิโลครึ่งครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
30 ครั้งครับ
คนจังหวัด
พังงา
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ก็เป็นกำลังใจเป็นดาวด้วยนะครับ
เต็มที่นะอ่ะโชคดีครับ
ผม
มาใหม่จากจานใต้ครับ
ไฟเนอร์ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมา เกือบเดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เสียจานใต้ครับ
อยู่ที่ชัยนาท
ครับ
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมแล้วมั้ง
มีมนต์ดำแล้วก็นนทชัยครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วเรา
อายุ13ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
145
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
37ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
เข่า
วันนี้เลยต้องมาเจอกับ เพชรทองเนาะเคยต่อยเขาไหม
ครับ ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยแล้วรู้ไหมเขามวยสไตล์อะไร
น่าจะเข่า
วันนี้มาเจอเขานะวางเกมวางแผนให้ดี
ครับ ดักแทง
ตามสไตล์ล่าสุดต่อยไหนมา
ล่าสุดต่อย นครสวรรค์ครับ
วันนั้นช่างต่อยแล้วปล่อยต่อย
ปล่อยต่อยครับ
เป็นไงมั่ง
ชนะ
วันนี้มานี่เนาะวันนี้ต่อยเวทกี่กิโล
อันนี้ต่อย37
37ถ้าเข้าชั่งหนักมาผ่านแล้ว ร่างกายตอนนี้
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์วันนี้ก็พร้อมเอาชนะเนาะคุมไหมหรือปล่อยเลย กี่กิโล
37
คุมกี่กิโลคุมกี่กิโล1 โล 2 โลเงี้ย
1 โล
1 โลต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
30
คนจังหวัด
คนจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
เด็กบุรีรัมย์อ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
นี่ผมเยอะครับ
เต็มที่นะโชคดีครับ
สวัสดีครับผมเป็นสองพีเคยุทธนา
ไฟต์ซ้อมมากี่วัน
ไม่ได้สอบ
ยังไม่ซ้อมเลย
ครับ
มาแทนเหรอ รู้ตัวกี่วัน
วันเดียวครับ
เราก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
พีเคยุทธนา
อยู่ที่โคราชมีใครเป็นผู้บังซ้อมมาอยู่นั่นตอนนี้
พี่น้อง
ตอนนี้เราอายุ
13ครับ
สูงเท่าไหร่
สูง140ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
35 36
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับ มาใหม่เนาะเคยต่อยเขาไหมเนี่ย
ไม่
ยังไม่เคยต่อยเขาด้วยและรู้ไหมเขามวยสไตล์อะไร ยังไม่ได้ดูเดี๋ยววันนี้ตอนเย็นต่อยเขาวางเกมวางแผนให้ดี
เราดูบนเวทีครับ
ล่าสุดต่อยที่ไหนมา
ไปที่ปทุมมา
ที่ปทุมเนี่ยเหรออันนั้นกี่กิโล
33ครับ
33วันนี้ต่อยเวทที่
36
36วันนั้นชนะหรือแพ้
แพ้ครับ
แพ้มาแต่วันนี้เลยต้องปล่อยไปต่อย36เนาะเมื่อกี้ชั่งหนักยัง
ลดครับ
เฟรมั้ง
สบายครับ
ผ่านเรียบร้อยร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์
100% ครับ
สมบูรณ์นะวันนี้พร้อมเอาชนะนะ ได้คุมไหมหรือปล่อยเลย
ปล่อยเลยครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
30ครับ
คนจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
อ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ฝากเชียร์ด้วยครับ
วันเต็มที่นะอ่ะโชคดีครับ หน่อย
สวัสดีครับมารุดำสอนเป็นบุตรครับ
ไฟเนอร์ซ้อมมากี่วัน
ก็2 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
อ๋อซ้อมอยู่ระนองครับ
ที่ไหนนะ
ระนองครับ
ระนองเลยเหรอแล้วอยู่นั่นมีใครเป็นผู้บังคับซ้อมแล้วมั้ง
ก็มีพี่ๆในค่าย
ตอนนี้เราอายุ
ก็15 16ครับ
สูงเท่าไหร่
สูง159ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
48 49ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
กองมวยเข่าครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอบั้งไฟพิฆาตเนาะเคยต่อยกันไหม
ใช่ครับ ไม่เคยต่อยครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ขาแล้ว
เขามาสไตล์
ฝีมือ
ต้องวันนี้เดี๋ยวมาเจอเขานะ
ครับ
วางเกมวางแผนไงดี
ครับผมก็ดูบนเวทีครับ
ล่าสุดต่อยไว้กับ
ก็เป็น25ครับ
ที่
ที่นี่ครับ
วันนั้นเป็นไง
ก็ชนะฟาวครับ
วันนั้นเวทกี่กิโล
102ครับ
102ก็เวทเดิมเลย
อันนี้45
45เหรอถ้าเขาชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
ก็พอดีครับ
มาสบายๆเนาะร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ครับผม 100%ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้พร้อมมาเยอะนะ
ใช่ครับ
คุมมากี่กิโล
3-4 โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
40ครับ
คนจังหวัด
ระนองครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเลย
ก็ฝาก ชาวระนองครับฝากเชียร์ผมด้วยครับคืนนี้เต็มที่ครับ
วันนี้ ขอโชคดีไปครับตัวเลย
ครับผม
ก็สุดก็สุดก็ได้
ไฟนี้ซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาเดือนกว่า
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ราชาครับ
ราชนนท์มีใครเป็นผู้ป้องซ้อมแล้วมั้ง
มีพี่ในค่ายช่วยครับ
ตอนนี้อายุ
13ครับ
สูงเท่าไหร่
150
น้ำหนักปล่อยๆมวยสไตล์อะไรครับ
36ครับ น่าจะ
อ่ะวันนี้ก๊อฟต้องมาเจอกับดีเซลน้อยเคยต่อยเขาไหม
ไม่เคย
ครั้งแรกเลยศึกษาเกมมาต่อยเขายัง เขามวยสไตล์อะไร
มวยเข่าครับ
วันนี้ไปเจอดีเซลน้อยเนาะวางเกมวางแผนให้ดี
ก็ดักเตะเรื่อยๆครับ
ตามสไตล์นะล่าสุดต่อยไว้ที่
ที่เนี่ย
วันนั้นต่อยกับ
กับ
จำได้ปะ
ศักดิ์พิมพ์ครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะมา
ชนะคะแนนเนาะวันนั้นเวทกี่กิโล
35 โลครับ
วันนี้ต่อยเวทเท่าไหร่
35
เหมือนเดิมเลยเมื่อกี้ชั่งน้ำหนักยัง ผ่านเรียบร้อยร่างกายตอนนี้
100%
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะนะคุ้มมากี่กิโล
ไม่ได้คุมครับลดเลยครับ
บ่อยมาเลยต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
20 ครั้ง
ผลจังหวัด
8 ริ้วครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย ฝากเชียร์
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
วันนี้เต็มที่
เต็มที่
อ่ะขอให้โชคดีครับได้
เด่นนพงษ์ชัยมูลเกอร์ครับ
ไฟนี้เราซ้อมมากี่วัน
2-3 อาทิตย์ได้ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ชัยมูลสเกอร์ครับ
อยู่ที่จังหวัด
ยโสธรครับ
ก็อยู่ที่เดิมมีใครช่วยเป็นผู้ซ้อม
บางไฟพิฆาตฟ้าสว่างครับ
ตอนนี้อายุ
15ครับ
สูงเท่าไหร่แล้วเนี่ยเรา
164 65ครับ
น้ำ หนักปล่อยๆมวยสไตล์อะไรครับ
46ครับ หมดไตได้หมดครับ
อ่ะวันนี้เลยต้องมาเจอกับ เป็นดาวเคยต่อยเขาไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเกมมันต่อยเขายังเขามวยสไตล์
สาครับ มวยความฝีมือครับ
วันนี้ไปเจอกันนะวางเกมวางแผนให้ดี
ก็ไปเรื่อยๆครับ
ล่าสุดต่อยไว้กับ
เจ้าที่พบครับ
ที่
นี่
วันนั้นเป็นไง
เสมอครับ
เสมอไปวันนั้นเวทกี่กิโล
45ครับ
45วันนี้ต่อยเวทที่
43ครับ
ถ้าเขาชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
มาพอดีครับ
ร่างกายตอนนี้
100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมมาชนะ คุมมากี่กิโล
ประมาณ3 โล 4 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
50 กว่าครั้งครับ
คนจังหวัด
อำนาจเจริญครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
ขอให้โชคดีครับ โอเคครับ
สวัสดีครับผมโจเซฟศิษย์จอมยุทธครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
เพิ่งรู้ตัวได้ที่
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ศิษย์จอมยุทธครับ
อยู่ที่จังหวัด
โคราชครับ
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมแล้วมั้ง
เพื่อนๆพี่ๆคล้ายๆเจอกัน
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
13ครับ
สูงเท่าไหร่
158
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
46ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
เป็นบุตรเดินบู
วันนี้เลยต้องมาเจอกับเพชรลุงไฟ
ครับ
เคยต่อยกับเขาไหมครั้งแรกเลยศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ครับ ยังครับ
แล้วเดี๋ยวตอนเย็นต่อยเขานะ
ครับ
วางเกมวางแผนให้ดี
ตามสไตล์ครับ
ล่าสุดต่อยไว้ที่
ที่นี่ครับ
วันนั้นต่อยกับใคร
แล้วก็พรสวรรค์ครับ
เปย์มั่ง
ชนะน็อก
วันนี้วันนั้นเวทกี่กิโล
44ครับ
วันนี้ต่อยเวท
43ครึ่ง
ถ้าเข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
มาพอดีครับ
ร่างกายตอนนี้
สมบูรณ์แข็งแรงครับ
วันนี้ก็พอเอาชนะเขาให้เหมือนเดิมคุ้มมากี่กิโล
มา3 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
30ครับ
คนจังหวัด
โคราชครับ
ฝากช่วยแฟนคลับเราหน่อยอ่ะ
ฝากกองเชียร์โคราชเป็นกำลังใจผมนะ
วันนี้เต็มที่นะอ่ะขอให้โชคดีครับ
สวัสดีครับผมบ้านหน้าจอห์นนภรัตน์
ไฟนี้ซ้อมมากี่วัน
3 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
จอห์นนภรัตน์ครับ
อยู่ที่จังหวัด
สุราษฎร์ธานี
มีใครเป็นผู้เฝ้าซ้อมแล้วมั้ง
เพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆเนี่ย
ตอนนี้เราอายุ
13 ปีครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
161ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
45
มวยสไตล์
ฝีมือครบเครื่องครับ
วันนี้เราเจอทุ่งทองเคยต่อยเขาไหม ครั้งแรกเลยศึกษาเกมมันต่อยเขายัง
และ
เขามวยสไตล์
ครบเครื่องครับ
วันนี้มาเจอเขานะวางเกมวางแผนให้ดี
ไปเรื่อยๆไปครับเดโชนุ้ยสิมเมืองครับ
ล่าสุดต่อยกับใครไป ที่
ที่นี่
วันนั้นเป็นไง
แพ้คะแนน
แพ้คะแนนวันนั้นเวทกี่กิโล
40 โล
วันนี้ต่อยเวทเท่าไหร่
41ครับ
วันนี้ถ้าเข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
พอดีครับ
มาพอดีมาสบายเนาะร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้
100%
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมมาแจ้งเกิดเอาชัยชนะนะ คุมมากี่กิโลครับ
คุมมา4 กิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
35 ครั้ง
คนจังหวัด
สุราษฎร์ธานี
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อยอ่ะฝากเชียร์หน่อย
ฝากชาวสุราษฎร์เชียร์ผมด้วย
วันนี้เต็มที่นะอ่ะโชคดีก่อนครับ
สวัสดีครับ
ชื่อ
ราเชนแก้วไพวันครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
ซ้อมตลอดครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ศิษย์แก้วไพวันครับ
อยู่ที่ไหนเนี่ยค่ายนี้
รบค4ครับ
มีใครเป็นผู้เฝ้าซ้อมแล้วมั่ง
มีเพชรปีดาครับแล้วก็
เพื่อนๆในค่ายเยอะกันเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วเราอายุเท่าไหร่ละ
ใช่ ตอนนี้อายุ15
สูงเท่าไหร่ครับ
สูง158ครับ
น้ำหนักปล่อยๆกี่กิโล
47ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับเด่นเมืองลาวเนาะ
ใช่
ไม่เคยต่อยกับเขา
ครับ
ครั้งแรกเลยและศึกษาเกมของต่อยเขายังได้ดูยัง
ก็ ดูนะครับ
เขามวยสไตล์อะไรที่จะดูมา
มวยเข่าครับ
วันนี้มาเจอเขานะวางเกมวางแผนให้ดี
ก็ รอดูบน
ต่อยตามสไตล์เนาะล่าสุดต่อยไหนมา
วิดี ล่าสุดอะไรนะครับ
ต่อยที่ไหนมาเนี่ยก่อนที่จะมาที่เนี่ยไปต่อยที่ไหนมา
ต่อยอยู่ที่ร้อยเอ็ดครับ
อันนั้นช่างต่อยแล้วปล่อยต่อย
ปล่อยครับ
เปมั่ง
ชนะ
ชนะวันนี้มารังสิตนะเพิ่งมาครั้งแรกป่ะ
ครับ
ตื่นเต้นไหม
ไม่
วันนี้ต่อยเวทกี่กิโล
ใช่
43ถ้าเข้าไปชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
พอดีครับ
มาพอดีมาสบายเนาะร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะนะคุมมากี่กิโล
คุมมา4-5 กิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
จำไม่ได้เยอะ
ประมาณ
ประมาณ30กว่า
คนจังหวัด
อำนาจครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อยอ่ะฝากเชียร์หน่อย
ฝากเชียร์ผมด้วยนะครับ
วันนี้เต็มที่นะอ่ะโชคดีก่อนครับ <laughs> น้าเต้ย
สวัสดีครับผมเด่นเมืองลาวยุทธการประชัยครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
3 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ราชนนท์ครับ
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมแล้วมั้งตอนนี้
มีพี่แฝดครับอำนาจไทยครับแล้วก็พี่ๆในค่ายครับ
ครับ ตอนนี้เราอายุ
14 ปีครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
162ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
45 46ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับราเชนเคยต่อยเขาไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเกมต่อยราเชนยัง
ศึกษามาแล้ว
เขามวยสไตล์
มวยเตะขาต่อยหมัดครับ
วันนี้มาเจอราเชนนะวางเกมวางแผนไงดี
ก็วางขาแล้วก็เดินตีครับ
ตามสไตล์แล้วเนาะล่าสุดต่อยไว้ที่
ที่นี่ครับ
วันนั้นต่อยกับใคร
เหลี่ยมพลอยครับ
เปมั่ง
ชนะ
วันนั้นเวทกี่กิโล
43 ครึ่งครับ
วันนี้ต่อยเวทเท่าไหร่
13ครับ
43ถ้าเข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
มาพอดีครับ
มาพอดีมาสบายเนาะร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อย
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับค่าย
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
คุมมา2 โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
30 ไป
คนจังหวัด
สป.ลาว
ฝากช่วยแฟนคลับเราหน่อยอ่ะ
ก็ฝากเชียร์เด็กเมืองลาวด้วยครับ
วันนี้เต็มที่นะอ่ะโชคดีก่อนครับโอเคครับ
อันนี้ครับผมดีเซลเล็กครับ พอเมืองเสมาครับ
ไฟท์เราซ้อมมากี่วัน
2-3 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
พอเมืองเสมาครับ
อยู่ที่ไหนเนี่ยค่ายนี้
โคราชครับ
อยู่โคราชมีใครเป็นคู่บังซ้อมแล้วบ้าง
เพื่อนเพื่อนพี่ๆในค่ายครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
3ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
สูง150ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ตอนนี้35
มวยสไตล์อะไรครับ
เข่าครับ
วันนี้มาเจอก๊อก19 เคยต่อยกับเขาไหม
ครับ ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเกมมาต่อยเขายังได้ดูยัง
ดูแล้วครับ
เขามวยสไตล์อะไร
เตะขาครับเอ้ยเตะขาครับ
วันนี้มาเจอก๊อกเนาะ
ครับ
วางเกมวางแผนไงดี
เดินจับที่เข่าครับ
ก็ตามสไตล์เราเลย
ครับ
ล่าสุดต่อยที่ไหนมา
ต่อยที่โคราชครับ
อันนั้นช่างต่อยแล้วปล่อยต่อย
ปล่อยต่อยครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะครับ
ชนะวันนี้เลยมารังสิตที่นี่เคยมาต่อยที่นี่ยัง
ครับ ยังครับ
ครั้งแรกเลยเหรอตื่นเต้นเปล่า
ครับ นิดนึงครับ
ไอ้ตอนเย็นนะตื่นเต้นนะ
ครับ
วันนี้ต่อยเวทเท่าไหร่
35
35กิโลเนาะเมื่อเช้ามาเกินเท่าไหร่
ครับ เมื่อเช้าเมื่อคืน4ครับ
0.4 นี่ผ่านเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับค่ายนะ
ครับ
คุมมากี่กิโลครับ
คุมมา3 กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
60 กว่าครั้งครับ
คนจังหวัด
โคราชครับ
เด็กโคราชอ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเป็นกำลังใจให้ดีเซลน้อยครับ
วันนี้เต็มที่นะอ่ะขอให้โชคดีก่อนครับ
ครับ